Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สินเชื่อให้กู้ยืมเงิน พิเศษสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพียงผ่อนเดือนละ 242 บาท สินเชื่อให้กู้ยืมเงินพิเศษสำหรับผู้มีบัตรคนจนอนุมัติเลย 50,000 บาท ผ่อนเดือนละ 242 บาท ออมสินปล่อยให้กู้ยืมเงินสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สร้างอาชีพเพิ่มรายได้วงเงินกู้ 50,000 บาท ระยะเวลาการผ่อน 3-5 ปี ดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน ใช้บสย.ค้ำประกันกู้ 10,000 บาท ผ่อนขั้นต่ำ 242 บาทต่อเดือน ด้านผู้อำนวยการธนาคารออมสิน ชาติชาย พยุหนาวีชัย เผยว่าตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติช่วยเหลือผู้ที่มีความยากจนที่ลงทะเบียนเพื่อรับสวัสดิการรัฐจำนวน 1.14 ล้านราย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งธนาคารออมสินได้ออกมาตรการคุณภาพชีวิตผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ด้วยการเป็นแหล่งทุนให้เงินกู้ให้ยืมเงิน สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยนำไปเป็นทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ประกอบอาชีพเสริม โดยสามารถติดต่อได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ สำหรับสินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ให้วงเงินกู้ไม่เกินรายละ 50,000 บาท ผ่อนชำระ 3-5 ปี ซึ่งเป็นการผ่อนชำระเงินต้นและดอกเบี้ยงวดรายเดือน สูงสุด 60 งวด อัตราดอกเบี้ย 0.75% ต่อเดือน ในกรณีกู้ 10,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำงวดละ 242 บาทต่อเดือน กรณีกู้เงิน 50,000 บาท ผ่อนชำระขั้นต่ำตกงวดละ 1,209 บาทต่อเดือน นำเงินกู้เพื่อไปประกอบอาชีพใหม่ อาชีพเสริม เช่น งานค้าขายหรืองานบริการต่างๆ โดยผู้ที่กู้เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสัญชาติไทยอายุ 20 ปี เมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้จะต้องไม่เกิน 70 ปี มีการประกอบอาชีพ มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอนสามารถติดต่อได้ และการค้ำประกันใช้บริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม เป็นผู้ค้ำประกันพร้อมทั้งเตรียมเอกสารยื่นกู้ได้แก่ สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพ เอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดบัญชีเงินฝาก และเอกสารรายรับรายจ่ายถ้าหากมี และสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาทั่วประเทศ